ซื้อหอยปังตลาดโลละแปดสิบบาทมาเลี้ยง ครบแปดวันแล้วนะครับสำหรับการปล่อยหอยปังลงบ่อนะครับ หัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับครบแปดวันแล้วหรือว่าหนึ่งสัปดาห์ของการซื้อหอยตลาดนัดมาเลี้ยงนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับจะมาล้างบ่อนะครับเพื่อนๆเราจะมาทำการล้างบ่อนะครับ ซึ่งนะครับ การล้างบ่อนี้จะทำให้เราเห็นนะครับว่ามีหอยตายอยู่ที่พื้นบ่อมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าหอยบางตัวนะครับเพื่อนๆตายจมน้ำนะครับไม่ได้ตายลอยนะครับเพื่อนๆนะครับก็เหมือนทุกครั้งเหมือนทุกคลิปที่อ่าเราได้ถ่ายทำมานะครับเพื่อนๆการถ่ายน้ำนะครับก็ดูดออกเหมือนเดิมนะครับในช่วงที่น้ำจะหมดก็ใช้น้ำดีลงไปไล่น้ำเสียออกนะครับเพื่อนๆนะครับก็ในขณะที่เราปล่อยน้ำดีไล่คราบน้ำเสียออกนะครับปั๊มน้ำก็ยังคงดูดออกดูดน้ำออกจนกว่าน้ำจะใสนะครับเพื่อนๆเอาอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็เป็นไข่หอยที่กำลังจะฟักนะครับเพื่อนๆที่กำลังฟักนะครับบางส่วนก็ฟักไปแล้วทั้งสมบูรณ์และไม่สมบูรณ์นะครับก็เป็นเรื่องปกติเป็นธรรมชาตินะครับเราไม่สามารถไปบีบบังคับเขาได้นะครับเพื่อนๆอ่าก็มีบางไข่จมน้ำมานะครับอ่าบางทีเขาไข่แล้วเหมือนกับโดนฝนโดนอะไรประมาณนี้บางทีเราเอามาวางแบบนี้ก็จมน้ำลงไปก็อาจจะทำให้ไข่เราเปลี่ยนสีได้นะครับแต่ก็ฟักอยู่นะครับเพื่อนๆฟักช้านะครับอ่าในช่วงนี้นะครับเราก็สูบน้ำเราก็ดูไข่หอยไปพลางๆก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับณช่วงนี้เราก็ควานหาหอยที่ตายจมอยู่ก้นบ่อนะครับเพื่อนๆนะครับคือก็บอกเพื่อนๆตรงๆเลยนะครับว่าหอยที่ผมซื้อมาล็อตนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่เวลาเราขึ้นมาเราสงสัยเราก็เขย่าดูนะครับเพื่อนๆหอยที่เราซื้อมาที่ผมซื้อมาในชุดนี้นะครับน่าจะเป็นหอยที่เขาเลี้ยงออกซิเจนนะครับหอยเลี้ยงออกหอยน้ำใสนะครับเพื่อนๆทีนี้เราเอามาปล่อยลงบ่อดินนะครับเพื่อนๆนะครับบ่อกระชังบกใส่ดินนะครับ ก๊าซที่อยู่ในดินนะครับก๊าซไข่เน่าที่อยู่ในดินนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาตายนะครับ แล้วก็ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือออกซิเจนนะครับเราไม่มีออกไซด์นะครับเพื่อนๆนะครับในน้ำมีออกซิเจนน้อยนะครับก็ให้อ่าก็ทำให้เขาตายได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่ง เท่าที่สังเกตนะครับวันที่เราทำการคัดหอยนะครับเพื่อนๆในวันที่เราทำการคัดหอย น้ำในกระมัง นะครับใสแจ๋วเลยนะครับเพื่อนๆสองวันแล้วยังใสนะครับ นั่นหมายความว่า หอยไม่ได้ดูดเอาโคลนตมไม่ได้ดูดเอาเศษรากผักตบชวามาเลยนะครับ นั่นหมายความว่าบ่อของเขาสะอาดจริงๆนะครับ อ่าอันนี้เราสังเกตได้ตั้งแต่ ตั้งแต่เราซื้อหอยมาคัดแล้วนะครับเพื่อนๆสองคืนสองคืนแรกที่แช่กระมังไว้นะครับดูสีน้ำก็รู้นะครับ แล้วก็ อ่าเรามาสังเกตดูนะครับว่า อาหารที่เราให้ไปเขาจะไม่กินเลยนะครับไม่กินเลยนะครับ ซึ่งต่างกันมากกับบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ผมเอามาเพาะเลี้ยงนะครับบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เอาอาหารลงนี่กินนะครับเพื่อนๆกินอาหารเม็ดเลยนะ แล้วก็ในส่วนของอ่าตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในบ่อใหญ่นะครับที่เอามาเลี้ยงนะครับ เอาใส่กระมังไว้คืนเดียวครับตกเช้ามาน้ำในกระมังดำปีเลยครับ คายเศษซากพืชออกมาเต็มกระมังนะครับเพื่อนๆนะครับต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ หอยก็ หอยใหญ่ข้ามมาหาหอยเล็กครับแน่นอนครับหอยเล็กต้องตกเป็นอาหารของหอยใหญ่อยู่แล้ว นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นปกตินะครับทำไงได้ครับบ่อ ที่ไปขุดไว้ก็ยังไม่มีเวลาไปทำเลยครับเพื่อนๆนะครับจะกลางเดือนมิถุนาแล้วนะครับยังไม่ได้ ไปขยับเขยื้อนบ่อเลยครับจากที่ทำคลิปไปรอบที่แล้วนะครับ นี่นะครับก็มีส่วนหนึ่งลอยอยู่นะครับ คิดว่าคงไม่รอดนะครับเพื่อนๆไอ้ที่ลอยๆอยู่นะครับ อ่าอยู่มุมเมื่อกี้นะครับเห็นอยู่สองตัว สองตัวหนึ่งผมหยิบขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่หลังจากที่เราทำการสูบน้ำออกนะครับบ่อดินผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บ่อใส่ดินนะครับทุกบ่อนะครับทุกบ่อ นะครับเพื่อนๆทุกบ่อจะมีดินลักษณะแบบนี้กายภาพแบบนี้นะครับ อ่านี่ข้ามมาหาหอยเล็กครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ฝั่งโน้นก็มีดินนะครับเพื่อนๆมีดินรองพื้นนิดหน่อยนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับ ถ้าเป็นบ่ออนุบาลบ่อบ่อแรกนะครับ กับบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันนั้นดินหนาสิบเซนเลยนะครับเพื่อนๆดินรองพื้นนะครับ นี่นะครับเราก็ ทำการสูบน้ำล้างนะครับ ล้างเอาน้ำดีไล่ไล่น้ำเสียออกก็ใช้มอเตอร์ปั๊มน้ำดูดออกนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับเศษซากตกตะกอนเราก็ อ่ะพยายามเก็บออกครับรากผักตบชวานะครับ เอาออกให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นั่นแหละนะครับ นี่ นะครับส่วนหนึ่งก็มุดอยู่ตามขอบนี่แหละนะครับ อันนี้ให้ดูกายภาพเลยนะครับเพื่อนๆ นี่กายภาพของบ่อนะครับ ที่กั้นไว้ก็คือ กั้นไม่ให้หอยเล็กนะครับออกมาข้างนอกนะครับ กั้นไว้ไม่ให้ปลาเข้าไปกินหอยเล็กนะครับ เนี่ยขนาดกั้นกั้นไว้เขายังโผล่มาฝั่งนี้ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเต็มเลยนะครับ หอยเล็กนะครับเนี่ยหอยปังนะครับลูกหอยปังนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ นี่แหละเหตุผลหนึ่งที่ไม่ที่ไม่กล้าเอาจอกเอาแหนออกนะครับเพราะว่า กลัวหอยเล็กจะติดออกไปกับจอกกับแหนนะครับเพื่อนๆนะครับ ในช่วงที่เราล้างก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเก็บหอย เก็บหอยขึ้นฝั่งนะครับเพื่อนๆเก็บหอยขึ้นฝั่งนะครับ ถ้าเราไม่เก็บหอยขึ้นฝั่ง อ่า เวลาเราปล่อยน้ำลงนะครับปล่อยน้ำใหม่ลงไปนะครับ จะทำให้หอยช็อกน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับ เก็บหอยขึ้นฝั่งแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นผมถืออยู่หกตัวใช่ไหม นะครับ นั่นก็คือหอยที่ตายจมอยู่ใต้น้ำส่วนหนึ่งเด้อยังไม่ได้ค้นเอาออกมาทั้งหมดนะครับเพื่อนๆยังไม่ได้เอาค้นออกมาทั้งหมดนะครับยังคงมีอยู่ใต้รากผักตบชวานะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ไอตัวไหน ที่ไม่ยอมลงน้ำหรือว่าลงน้ำช้า ผมจะตีเป็นหอยตายนะครับเก็บออกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ไม่รอดครับ ไอ้พวกลงน้ำช้าๆนี่ยังไงก็ไม่รอดครับเพื่อนๆไม่ตายวันนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆอย่าอย่าอย่าปล่อยเขาลงบ่อเลยนะครับถ้าเขาไปเน่าในบ่อ ถ้าสมมุติว่าหอยเขาติดเชื้อโรคมานะครับเชื้อโรคก็จะยิ่งกระจายไปเยอะกว่าเดิมนะครับ ถ้าเจอหอยตายให้รีบทำความสะอาดบ่อให้รีบเก็บออกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับฝากไว้เลยนะครับอย่าให้เขาไปแพร่เชื้อนะครับ เนี่ยสี่ห้าตัวนี่เอาออกทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆนะครับ สรุปแล้วนะครับแปดวันของการเลี้ยงหอยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งยันวันที่แปดนะครับยันวันนี้ที่ล้างบ่อ นะครับรวม ยี่สิบสองตัวนะครับที่ตายไปนะครับจากหกสิบแปดตัวนะครับ หกสิบแปดตัวตายไปยี่สิบสองครับเพื่อนๆนะครับเหลือก็เหลืออยู่ สามสิบกว่าตัวมั้งนะครับ เหลือไม่เยอะครับเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรครับก็เป็นเอามาเป็นประสบการณ์ให้เรานะครับว่าเออเรา เราซื้อหอย น้ำใสมาเลี้ยงน้ำมาเลี้ยงบ่อดินมาเลี้ยงน้ำขุ่นนี่มันจะเป็นยังไงนะครับเราก็ได้รู้กันนะครับ และเราก็จะพัฒนาต่อไปว่าจะมีการตายเกิดขึ้นอีกไหมนะครับเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับก็นะครับสรุปนะครับแปดวันนะครับแปดวัน หอยตายไปยี่สิบสองตัวนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับสำหรับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ มีการตายเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่า อ่าเราไม่รู้ว่าหอยเขาเลี้ยงมายังไงก่อนหน้านี้หอยช้ำมาแค่ไหนนะครับเพื่อนๆก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ตายนิดตายหน่อยเราก็หาเพิ่มได้เราเน้นไข่นะครับเพื่อนๆเราเน้นไข่นะครับ เราจะเอามาเพาะพันธุ์เอาไข่นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นบ่ออนุบาลนะครับบ่ออนุบาลนะครับเมื่อกี้ นะครับก็มีหอยเล็กหอยใหญ่หอยกำลังโตเลยนะครับยิ่งถ่ายน้ำบ่อยยิ่งโตไว นะครับอันนี้ก็เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ซื้อมาจากตลาดนัดเหมือนกันครับ หอยล็อตนี้อาจจะคนละเจ้าครับเจ้านี้ซื้อมา สามกิโลเหมือนกันครับสามกิโลแต่ตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆนะครับไม่ค่อยตายครับไม่ค่อยตาย นะครับยิ่งถ่ายน้ำบ่อยหอยยิ่งโตไวยิ่งถ่ายน้ำบ่อย หอยยิ่งผสมพันธุ์กันแล้วก็ยิ่งไข่ไวขึ้นนะครับเพื่อนๆฝากไว้เลยนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นหอยของเรานะครับหอยอนุบาลนะครับ อายุตั้งแต่หนึ่งเดือนถึงเกือบเกือบ สามเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆไล่เลี่ยไล่เลี่ยกันนะครับก็หอยที่อยู่ในบ่ออนุบาลนะครับเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับจะดำเนินการทำคลิปไปจนกว่า จะรอดถึงตัวสุดท้ายนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ